ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัญญัติชำนาญกิจ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ พร้อมบรรดาเหล่าบุคลากรทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายชัยมงคลในอุดมดิเรกฤกษ์เฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทณวาระนี้ พระคือปิตุราชล้ำเลอขวัญ พระดุจโคมแห่งสวรรค์ส่องล่า ดวงใจราชรวมกันเต็มพักดีเอ่ย พระบาทคือหลักล่าอยู่เกล้าปวงไทย ชาวราชภัฏนครสวรรค์เฝ้าถวายพระพร เฉลิมพระชนบวรเกริกก้อง อัญเชิญเทพบิดรสถิตปกป้องนา เจริญพระชนดังซ้องสืบร้อยฉนำเกิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ